ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมใหม่ Ballon d'Or การฉลองครบรอบ 2025 ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะกราบผมแหลมสิงห์ก็จะมาทำการ ลั่นแพ็ค Ballon d'Or เหมาทุกแพ็คให้ทุกคนดูว่า rate แต่ละแพ็คนั้นมันเป็นยังไงก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับกิจนี่แหละ Ballon d'Or เลยนะครับผมนะซึ่งเป็นกิจก็ Ballon d'Or ก็เพิ่งประกาศมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดมเบเล่ก็ได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าหนึ่งตัวนะครับที่พลิกโผกันก็คือลาฟินยาที่เป็นที่ถกเถียงกันบางคนก็ควรเป็นที่2นะครับบางคนก็บอกว่าควรที่จะชนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนครับนั่นแหละตามคะแนนแล้วก็เดมเบเล่อันดับหนึ่งนะครับมาดูครับว่าวันนี้นะครับ Ballon d'Or ที่เราจะลั่นเนี่ยนะครับมันจะมีแพ็คไหนบ้างนะครับโดยกิจกรรม Ballon d'Or นะครับจะอยู่กับเราในระยะเวลาเพียงแค่ตั้งแต่วันที่2เดือน10ถึงวันที่16เดือน10ครับก็ระยะเวลาก็คือ2สัปดาห์รูปแบบกิจมันไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือเป็นกดปั๊บ เด้งเข้ามาในหน้าร้านครับปุ๊บ คือรูปแบบกิจไม่มีอะไรใช้เงินเปิดล้วนๆแพ็คก็จะเพิ่มเข้ามาตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ต้องบอกว่าข้อดีของอันนี้คืออะไรนี่ครับผมชอบแพ็คนี้มากเป็นแพ็คที่เปิด1ทีใช่ไหมก็คือถ้าเราเปิดครบเปิด 2,000 point 10 ทีเนี่ยเราก็ได้มัดเคแต้มเนี่ยด้วย200ก็คือเปิด1ครั้งอ่ะได้20แต้มมาร์เคแล้วก็ได้นักเตะ Ballon d'Or นี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นแพ็คที่ได้แน่นอนนะครับแต่เรามาลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้ใบนี้ไหม112 113แบบขายได้ขายไม่ได้เนี่ยก็คือ3ใบเนี่ยมันเป็นใบการันตีอยู่แล้ว 100% โอกาสที่เราจะได้112 113เนี่ยแบบขายได้ขายไม่ได้นะครับแบบขายไม่ได้ก็ไหนล่ะอย่างละ 10% นะครับอย่างละ 10% นะครับมาดูกันครับว่าวันนี้ผมก็จะเหมาทั้งหมดให้ดูเลยนะครับผมชอบนะเพราะว่ามันทำขายได้มาเยอะมากคนดูมันเป็นแบบสลับขายได้ขายไม่ได้เลยครับเนี่ยอย่างแพ็คเนี้ย ก็คือลุ้น112 113อ่ะแบบขายได้หรือขายไม่ได้อ่ะลุ้นแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้น Ballon d'Or เนี่ยจะเกลื่อนตลาดมากๆนะครับผมนะไม่ต้องห่วงผมว่าน่าจะได้เล่นกันในราคาที่ถูกมากๆมากๆเลยแหละก็มาดูกันเอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ที่เราจะทำการเหมาทุกแพ็คของ Ballon d'Or วันนี้ผมจะไม่มีการเปิดของ กิจครบรอบ2ปีนะเดี๋ยวครบรอบ2ปีเอาไว้อีกวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้วันนี้เป็นบัลลงดอร์กันก่อนโฟกัสกิจเดียวไปก่อนมาดูกันนะครับก่อนที่ไปดูกันนะครับก่อนที่ไปรับชมกันก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับใครกดไลค์ใครกดแชร์ใครกด subscribe ขอให้ได้บัลลงดอร์ตัวขายได้ทุกคนทุกท่านกันมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมาครับเราเอาจากแพ็คนี้ก่อนเลยครับผมนั่นก็คือแพ็ค500 FC Point ครับจัดมาครับเฮีย ลั่นๆกันไปเว้ย บัลลงดอร์คือ walk เหมือนเดิมเลยนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ดอนนารุม่า ขายได้นะครับทำเป็นเล่นนะขายได้นะ คืออย่างที่ผมบอกว่าตัวขายได้จะเกลื่อนเลยตอนนี้เกลื่อนแน่นอน 100% ครับ ไม่ต้องห่วงมาต่อครับอันนี้เปิดได้3ทีครับผมมันจะสะสมแพ็คตรงนี้ไปด้วยนะครับถ้าเราครบ200เราจะได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดได้112หรือ113เนี่ยในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะรีเป็น0นะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้112 113เนี่ยตัวขายได้หรือขายไม่ได้เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 2% เพียงเท่านั้นนะครับ ก็คือมันการันตีอ่ะ100ทีการันตีออกแน่นอน ST เจริญเจริญนะ ไอชิบหาย มันหลอกผมนี่หว่า ยูทรงยูเซ ยาชงยาชิน มาหน่อยเว้ย อาเจน CM โอ้โห แม็กอเลสเตอร์ เฮ้ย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  rate มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย rate มันดูเหมือนจะง่ายนะมันไม่ง่ายนะ ตอนนี้เราเปิดไป25แล้วครับอันนี้เดี๋ยวคือยังไงวะอ๋อมันเป็นอันนี้จำกัดการซื้อรายวันอย่างนี้แม่นี่รายสัปดาห์อ๋อ ทำมาเยอะๆมันจะได้ผ่าน point เยอะๆฉลาดดีว่ะเยกิจนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นกิจของสายเติมจริงๆครับสายฟรีก็มีโอกาสได้ลุ้นแหละแต่คุณก็ต้องดวงดีมากๆพอสมควรเหมือนกัน2สัปดาห์ทุกคนคิดว่าคุณจะเปิดได้ถึง100แพ็คไหมล่ะ ผมมองว่ามันเป็นของสายเติมนะ สำหรับผมเฮ้ย ST ไป LM ปารีส UA 110ครับ ตัวขายได้ล้วนๆด้วยครับ คืออ่ะผมจะบอกงี้ว่าเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีเนาะทุกคนก็เก็บเนี่ยเปิดได้แค่อันนี้ใช่ไหมไอชุดรวมบัลลงดอร์เนี่ยทุกคนคิดว่ายังไงอ่ะจะทันไหมแต่สำหรับผมนะผมก็เชียร์ว่าเปิดนี่แหละ มากกว่าไปเปิดของไฮไลท์แต่ไฮไลท์มันมีข้อดีครับของหน้าไฮไลท์หรือว่าของพวกกิจ2ปีเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราเอาไปทำ boost ทีมได้ไงบัลลงดอร์ไปทำ boost ทีมไม่ได้ครับนั่นแหละมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอะอยู่ที่ทุกคน อ่ะเปิดใบนี้กันก่อน โอ้เปิดยังไงก็ walk ว่ะ แจ่มจัด SCM โอ้โห CDM ใครวะ อานอนดีแคนไลท์เท่าไหร่ over โอ้โห108 108คนดูโอ้นักเตะขายได้ Ballon d'Or น่าจะล้นตลาดนะนี่อย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าทรงนี้คือล้นตลาดนะคนดู 100% นะ มากันต่อครับมากันต่อผมจะเปิดให้มาได้การันตีอ่ะ112 113เนี่ยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนที่เราได้112 113นะครับโอ้โห แพ็คโหลดยั้งนานแสดงว่าคนเปิดเยอะมากนะครับคนดูอย่างเงี้ย CM หน่อยชาวตั้น ไลท์มารัวๆเลยว่ะ โอ้โห ไลท์มารัวๆเลยครับ แล้วก็กิจนี้ ถือว่าเป็นการให้มาร์ทเคแล้วนะเหมือน EA เขารู้อะว่าพวกเองกำลังต้องการมาร์ทเคอยู่ขอบคุณมากครับ EA อย่างน้อยมันได้มาร์ทเคครับผมบอกเลยไป มาหน่อย RW ใครวะ ดิบเบอรี่โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ตัวการันตีนะครับ ใช่ไหม อย่าบอกนะถือใบการันตีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะการันตีมา112 113ครับคนดูใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าโลกแหลมอย่าโลกอันนี้เปิดได้5ทีนะครับส่วนลดมัน 25% ใบเพราะว่าปกติใบนี้มัน 2,000 ไงอันนี้มันก็จะเป็นรายสัปดาห์รายวันอะไรแบบนั้นไปโอ้โหเราเปิดไปเพิ่ง55ใบเองคนดู เราเปิดไปยังไม่เยอะนะเนี่ยตัวท็อปยังไม่ออกเลยนะใครบอกมันออกง่ายนะผมคิดว่ามันออกง่ายเว้ยแสดงว่ามันโอ้โห 2% นะเนาะเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยพระอาจารย์ ไป มาหน่อยพระอาจารย์ พระอาจารย์ 2% เนเธอร์แลนด์ CDM ไลกาด ยังไม่ออกอู้ไลกาด2ตัวขายได้ขายไม่ได้ลาฟินยา อุ้ยนี่มาดีพระอาจารย์ไปต่อพระอาจารย์ไปต่อพระอาจารย์ไปต่อ พระอาจารย์ ST โอ้โหไอ้เจ้า ฟิลิกเอ้ยฟิลิกน้อง โอ้โห ฟิลิกมารัวเลยว่ะ ทำไมวะทำไมไม่เป็นตำนานเลยวะ อย่าบอกนะผมดูกันโอ้โหนี่ครับมาแล้วครับ 2% ออกแล้วครับผมครั้งที่85ครับโอ้โหแล้วเป็นตัวขายไม่ได้ครับเลฟยาชิน มาแล้วคนดูนี่ครับเห็นไหมพอเราเปิดได้ว่ามันจะรีเลยครับเรียบร้อยครับ เราย่อยละไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โหเมื่อกี้เรามาแล้วนะเนี่ยครับเห็นไหมเมื่อกี้เรามี75เนาะเราเปิดเข้าไปเป็น85แสดงว่าเราออกรอบที่ มันก็คำนวณยากอยู่นะเอาต่อเอาต่อเอาต่อเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิด 8,000 point ต่ออีกครับไป บราซิล ลาฟินยา มันขายไม่ได้อ่ะไม่ต้องไปหวังเลยว่าขายได้อะไรไม่ได้ไหมอ่ะ มันขายไม่ได้แน่นอนอ่ะผมบอกเลยไม่มีใครซื้อหรอกจริงๆแพ็คมันทำมาราคามันเอาง่ายๆว่าราคาสบายกระเป๋าอ่ะถ้าพูดตามตรงอ่ะ มันก็ไม่ได้ดูแพงแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โหรายกาบมาอีกแล้วว่าคนดู เรียบร้อยครับเราเหลืออยู่ 12,000 FC point ครับมาเราเข้าสู่แพ็คท้ายๆแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดทั้ง3อันนี้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ด้วย1อันแล้วก็เดี๋ยวเปิดใบนี้กันมาครับ 8,000 point ครับอันนี้ เปิด5ทีไปก่อน5ทีไปก่อน ทีละ1ครับ เราจะโดนการันตีหรือไม่ เอาแล้ว ไม่ใช่หรอกอันนี้ไม่ใช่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 ฮะ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับใบนี้ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ สุกี้แดกอร่อยเลยเฮีย มาที่ใบนี้เลยครับ149 บาทรัฐบาลไทยเดี๋ยวขอตัดตังค์สักครู่ครับเจริญเจริญเด้อว่าโอ้โหมาเป็นสุกี้แล้วยูซงยูเซผมหายไปไหนแล้วมันแลกตัวไม่ได้นะครับคนดู มันแลกตัวไม่ได้นะประเด็นน่ะ ถ้าจะเล่นคือต้องซื้อเท่านั้นนะครับถ้าใครเปิดไม่ได้ต้องซื้อเท่านั้น ดอนมาอีกแล้วครับ โอ้โห แพ็ค35ครับอันนี้ดอนออกรัวๆเลยว่าคนดู โอ้แล้วตัวที่ผมอยากได้อย่างเดมเบเล่อย่างเงี้ย มันต้องหาจากไหนอ่ะ คือตอนนี้ผมอยากได้เดมเบเล่นะครับ ถ้าผมอยากได้ที่สุดนะ เดมเบเล่ยูเซอะ สองตัวมาเถอะสักทีโอ้ เฮ้ย ไอฟิลิก มันเป็นไรวะ โอ้เฮีย มาครับใบ179ครับผมโอ้ฟิลิกมารัวเกิน2 แสงไปรอบต่อไปเดี๋ยวค่อยชิตังเมกับพระอาจารย์ครับเพราะว่าแพ็ค349ราคาเท่ากันจัดมาครับ ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละโอ้โห ยาเมา อีเกมะ ลาซีเดล่า ขายได้ครับเฮีย แต่ใครจะซื้อ ไอเรื่องของเรื่องอะ แต่ใครจะซื้อ 8,000 ล้านอะใครจะซื้ออุ้ยอ๋ออันนี้มันเป็นใบการันตีขายได้เลยเฮ้ยมันก็คุ้มดิเดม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  เอาใบนี้ก่อนเอาใบนี้ก่อนมาครับอีก2แพ็คสุดท้ายเราจะหมดแล้วนะรอบนี้ขอชิตังเมแหลมขอเธอ แหลมขอเธอ ป้อง ต้อง รวย มา โอ้โหยาชิน เชื่อแล้วตัวไม่ได้ผมมีขายไม่ได้มี2ตัวแล้วครับ โอ้โหเฮีย นี่แหละว่าเขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังเว้ย ไปสุดท้ายครับวันนี้เจ้าแม่ผมอยากได้จริงๆนะ ให้ผมเถอะ ขอแหละขอแหละ มือมันหมานมือทองทอง ลูกว่าบ้า LB นะเนี่ย L รีบันโดครับ เรียบ เรียบ อันนี้เรียบของจริงเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดหาเอาแล้วกันแต่ผมบอกเลยว่าราคาอย่าหาซื้อกันอย่าเพิ่งหาซื้อกันนะราคามันจะยับกว่านี้แน่นอนนะครับของบัลลงดอร์นะครับคุณรอได้เลย นะครับมันไม่มีใครซื้อใครขายหรอก นะครับในราคาอย่างนี้นะครับรอราคาเลยผมว่าได้เห็นน่ะตัว112 113เราได้เล่นกันในราคาแบบหลักพันล้านอ่ะยูซงยูเซเนี่ยผมว่า 2,000 เนี่ยมีได้เห็นหรือถ้ายูเซออกยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้เห็นแบบสัก 3,000 ผมบอกเลยว่าราคาแจ่มแน่นอนนะครับราคาบัลลงดอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่เราแตะต้องได้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวรอราคามันกดกันลงก่อนนะครับตอนนี้นะฮะก็เรียบร้อยครับคนดูนะครับก็ตามนั้นครับผมได้ยาชินมา2ตัวเป็นตัวขายไม่ได้เจริญเป็ดชิบหายเลย โอ้โห เนี่ยยาชิน2ตัวครับก็เรียบร้อยครับผมนะครับ ที่ในใจอยากได้เดมเบเล่ไว้เอามาเล่นหน้าเป้าอ่ะน่าจะแจ่มมากเลยครับเดมเบเล่โคตรน่าเล่นนะคนดู ก็นั่นแหละครับแต่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมมันก็จะทำยังไงได้เนาะก็เราเปิดมันไม่ได้เองอะนะฮะก็เท่านี้แหละครับผมยังไงเราเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับก็วันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับคิดก่อนว่าหรือว่าอยากให้ต่อเลยไหมกับการลั่นแพ็คของการฉลองครบรอบ2ปีนะครับลั่นต่อเลยไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับเพราะว่าอันนี้ผมต้องเปิดอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าไอ้ตราทีมผมเนี่ยมันจะครบแล้วนะครับเนี่ยมันจะครบแล้วนะครับผมต้องเปิดล่าเพื่อจะทำให้มันเป็นเวล3เพื่อเอา1 over อยู่แล้วนะครับยังไงก็เจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์ก็กราบลาเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด Subscribe และยังไม่ได้กดกระดิ่งหรือยังไม่ได้กดแชร์ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์ก็กราบลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจบขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.